เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อรักเราชักชวนร่วมช่วยกันมุ่งมั่นทำ วิชาต้องหาไว้เป็นหลักได้ใช้ช่วยนำ ให้รู้ลู่ทางจำ ค้นคว้าไปให้มากมาย ช่วยกันอย่างขันแข็งด้วยลำแข้งและแรงกาย ทำไปไม่เสียดายแม้อาบเหงื่อเมื่อทำงาน ดังนี้มั่งมีแท้ร่มเย็นแน่หาไหนปาน โลกเขาคงเล่าขานถิ่นไทยนี้ดีงามเอย
กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้ฟังรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ้มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอย
รักเมืองไทยคนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจรักชาติยิ่งใหญ่ไทยสามัคคีธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสีทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชาสีแดงคือชาติสีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย